แอล พี เอ็น สื่อใหญ่นิการากัวเผย โดยเว็บเสี่ยงโชคถูกกฎหมายทั้งหลาย ต่างพากันลงความเห็นว่า แฝดน้องเฟลิกซ์ อัลบาราโด อดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทของ ไอ บี เอฟ ชาวนิการากัว ที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นที่สองจากโชไทม์ ซันนี่ เอ็ดเวิร์ด เจ้าของแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ ไอ บี เอฟ ชาวอังกฤษ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นเรียกว่าเกือบจะเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้ ทั้งนี้เว็บไซต์กลุ่มดังกล่าว พากันออกราคาเปรียบเทียบให้ทางเอ็ดเวิร์ดนั้นนำหน้าไปถึง ห้า ช่วงตัวด้วยกัน โดย แอล พี เอ็น ได้ยกตัวอย่างว่า หากลงทุนในพอร์ตหุ้น หนึ่งร้อย เหรียญกับทางอัลบาราโด ถ้าเข้าเป้าก็จะได้กำไรเป็นจำนวน ห้าร้อย เหรียญ แต่หากว่าอยากจะได้กำไรเท่ากันจากทางเอ็ดเวิร์ด นักลงทุนเองจะต้องมีปัจจัยในพอร์ต สองพันห้าร้อย เหรียญเลยทีเดียว โดยเอ็ดเวิร์ด อัลบาราโดนั้นจะมีการชกกันขึ้นที่เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ในบ้านของเอ็ดเวิร์ด ประกอบกับเจ้าของตำแหน่งเป็นนักชกจอมเทคนิคที่หาตัวจับยาก ทำให้ทางสำนักข่าวต่างๆ พากันทำนายว่าอัลบาราโดนั้นจะได้แค่ชิง และเปิดราคาให้เจ้าของตำแหน่งนำหน้าอยู่ถึง ห้า ช่วงตัวด้วยกัน อย่างไรก็ดี แอล พี เอ็น ยังเชื่อว่าแฝดน้องอัลบาราโดนั้นมีดีพอ ที่จะหักปากกาเซียนและเกจิจากเว็บเสี่ยงโชคทุกสำนัก ด้วยการบุกไปเอาชนะซันนี่ เอ็ดเวิร์ดได้ถึงแดนผู้ดี และคว้าแชมป์โลกรุ่นที่สองได้สำเร็จ และกลายเป็นแชมป์โลกชาวนิการากัวคนที่หก ที่สามารถครองตำแหน่งมากกว่าหนึ่งพิกัดรุ่นได้อย่างแน่นอนนั่นเอง